กระดูกตายหาตัวใหม่ อันนี้ไม่ได้
โอเค
นั่นชื่อว่าอะไรตัวเนี้ย
ในหนังสือพี่ปินมีไหมตัวเนี้ยในหนังสือปินมีไหม
มีไหมลองเปิดให้ป้าดูซิเปิดให้ป้าดูซิ
มันอยู่หน้าไหน
เออที่ไหนครับ
หน้าไหนเนาะปีกของปินอะ
เอาวางไว้อ่ะเล่นแม่ลูกดีกว่าแม่ลูกอยู่ไหนคะ เราจะโผล่มาแต่หน้าอย่างนี้ดีกว่า
ตัวนี้คืออะไรปิน ตัวนี้มันชื่อว่าอะไรคะ
ไหนปาทิตหน้าตาเป็นไง
ใช่เชียร์
โอ
เออไทรเซ้ราทอป
มันเป็นยังไงเฮครับในหน้าตาเป็นยังไง
อยากขี่
มันมีอะไรนะมันมีอะไรนะ
มันมีเขาด้วยอ่ะ
โอ้เขาไม่กี่อันนะลูก
มันมีเขาด้วยอ่ะ
สอง
โอ้สอง โอ้เขาสองอันเลยเหรอ
งามงามงาม
มันกัดมือใครลูก
อืม ระวังเลือดไหลนะ อ่า เลือดไหลแล้วตัวนี้ชื่ออะไรคะคนดี
<laughs>
พี
อ๋อ
ไหนขอดูทีเล็กหน่อย อ๋อตัวนี้ทีเล็ก
อันนี้ตัวแม่หรือตัวลูกลูก
ว้าวพี่นี่นะ
ไม่ ขอทีเล็กขอทีเล็กตัวลูกให้ดูหน่อยหน้าตาเป็นไง
มีทีเล็กตัวลูกไหมคะ
ไม่มี เมียเจกูดูดู
ตัวนี้มันคืออะไรปิน ที่ปินจับอยู่มันคือตัวอะไรคะ
ยา
อ๋อยีราฟ
อื ม
อุ้ยมีเยอะเลย
โอ้ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ ไม่หาเจอ ยียับใหญ่ใหญ่
หายีราฟตัวใหญ่เหรอคะ
ตัวไหนแม่ไม่
ใช่ไหมคะ
ใช่
เนี่ยเจอยีราฟแล้ว
ไข่ไงโน่
ไหน
ของพวงไหม
อ๋อไข่ไดโนสองฟองเลย ไข่ไดโนมีกี่ฟองคะคนดี
ของพ่อ
สองเหรอโอเค
ไปที่ชอบปก ของตัวมึง
นี่ไงตัวสี orange ไงไทรเซราทอปส์นะ
อาชี เค
ไม่ต้องเทหรอก
อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่ไหน ไม่ใช่ ไม่ใช่
เจอแล้วเหรอ
ขี่กึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะได้ดีนะ
ปลาจะเล่นอันนี้ สู้กัน ชา ว้ายไดโนเสาร์ทีเล็กกัดคอยีราฟว้า
อ๋อไม่ให้ให้ยืนก่อน
โอเคโอเค
โอ้ย โอ้ย กัดละ สะ สะ นี่ก็กลัว
<laughs> กลัวตัวไหนกลัวตัวไหน
กลัวงูมา อ๋อ ใช่ที่ชอบกลัวงู
นี่ไงใช่เปล่า
ไม่ใช่
ไหนไทรเซราทอปมันยังเหลืออีกแล้วลูก
ยังมีอีกเหรอ
มีเหรอคะ ไหนตัวไหนคือไทรเซราทอปเนาะ นี่ใช่ไหม
นั่น
มีอีกไหมไทรเซราทอปนะ
งู โอ้ย
เจอแล้วเหรอตัวอะไรลูก
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรคะ
อ๋อทีเล็ก
เหมือนกับตัวไหนลูก
เหมือนกับตัวไหนอ๋อโนเหมือนกับตัวนี้
เอาวาง วางด้วยกันเลย
เอาวางข้างกันเลยลูก โอ้โห ยิ้มหวานให้ทีเล็กทีนึง
หาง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 
อ๋อหางมัน
ในตัวไหนคือตัวแม่คะตัวไหนตัวลูกคะลูก
ตัวนี้ตัวแม่ตัวนี้เป็นลูกเหรอ
นี่ น้องปิ้น
อ๋อน้องปิน
ป้าป้า
อ๋อ
แม่
<laughs>
โอ้
น้องปินปะปาแม่เหรอมีสามตัวเหรอลูก
ทำบัว
อืม
อ่ะหามาอีกหามาอีกหามาอีก
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรเนาะ
เหมือนที่กับตรงไหนอ่ะ
เหมือนกับตัวไหนอ่ะไปดูสิลูก
โอ้โห เขาเหมือน กัน
อ๋อเหมือนเลยเหรอคะ
คล้ายๆกับ
อ๋อคล้ายๆนะ อ๋อไดโนเสาร์มันหลายพันธุ์ใช่มันคล้ายๆกันเนาะ
จำไม่ไหวเลย
จ้ะ
ใช่เชียร์ครับ
อ๋อไทรเซราทอปจ๊อบ
โอ้ย กำลังหกกระปุก
อ๋อเหรอแก้วน้ำสกปรกแล้วเหรอคะ ให้ใครเก็บให้ใครเอาไปเก็บคะ
ป้าป้า
เอาป๊าป๊าเก็บให้ลูกหน่อยค่ะ <laughs>
แล้วปลาล้างให้
ปล้างให้
ครับผมปลาล้างให้ลูก
ปล้างให้ โมรัก
เฮ้ยไม่เอา
อ่า no no
ชื่อว่าอะไรนะชื่อว่าอะไรนะลูกชื่อว่าอะไรนะตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะ
<laughs> ตัวนี้ชื่อว่าอะไรคะไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ปลามันชื่อว่าอีลาสโมซอรัสพี่เรียกว่าโมซอรัส
อืมโมซอ
ไหนลูกไหนลูกไหนลูกเหมือนตัวไหนคะ
เหมือนเห็นแต่คอ
อ๋อเหมื อน เหมือนเก่งมากลูกมาดูต่อเร็ว มีอีกไหมมีโมซอรัสอีกไหมลูกมีอีลาสโมซอรัสอีกไหม
สีม่วง
อ๋อมีสีม่วงอีกตัวหนึ่งเหรอโอ้โห โอ้โห เหมือนเลย
ต่อสู้สู้
เหมือนเลยไดโนเสาร์
ทำอะไรกันลูกมันทำอะไรกันข้างใน
ต่อสู
มัน้ต่อสู
โอ้โห
้
ตัวไหนชนะคะตัวไหนชนะ
ตัวไหนเป็นตัวชนะคะ ตัวไหนชนะ
ปิ่น
ปินชนะเหรอ
ปิ่น
ปินชนะเลย
ฟ้า ฟ้า
<laughs> มาเล่นต่อลูก
ปิน แม่ หัวมัน
อ๋อเหรอหัวมันเหรอคะ
ต้นไม้ ต้นไม้
ไดโนเสาร์อะไรชอบกินต้นไม้ปิน แบคิโอกับบอนโตหรือเปล่าชอบกินต้นไม้ใช่ไหม
ไหนตัวไหนชอบกินต้นไม้หยิบโชว์แม่สิลูก ตัวไหนคะ
ไหนไดโนเสาร์ตัวไหนที่มันกินพืชคะ
อันนี้อันนี้
อ๋ออันนี้มันรู้สึกมันจะกินเนื้อนะ
ใช่ตัวไหนกินพืชโชว์แม่สิลูกหยิบโชว์แม่สิ ตัวไหนคะ
ตรงนี้
<laughs> ตัวนี้เอ็นทีรันโนดอนเหรอลูก
อืม
ไม่ใช่
มีตัวไหนอีกที่กิน
ใครรู้ กูรู้ ที่หัว
ตัวอะไรคะ
ออกจากน้ำแล้ว
ออกจากน้ำแล้ว
ตัวนี้ถ้าใส่น้ำมันจะเกิดอะไรขึ้นลูก
มันเป็นมาฮอนี่ไนโน
อื
อ๋อมันเป็นม้าโพนี่ไดโนนะคะ
ม ถ้าถูกน้ำแล้วมันจะตัวเป็นยังไงฮะ
ไดโน
ไดโนโอเค การชื่อให้เนาะอันนี้
โอเค
แม่
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้น้องปินหน่อยนะ กด subscribe กิ้งกิ้งให้น้องปินด้วย
บายบาย
กิ้งกิ้งด้วยกิ้งกิ้งด้วย
กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
กิ้งกิ้ง สวัสดีค่ะ